ดูหน่อยมันมาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวความให้มันเดียวเอาหนังเงือกลงไปในน้ำปุ๊บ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 โอ๊ย
ไม่สงสารหมออ่ะ
ตีเป็นตี เอ็ม ไนน์ เป็นตี
แมน
พ่อพ่อพ่อขอขอเป็นหน่อย
เอาแกเป่าอะไร
ห้าสี่ห้า
พี่พี่เนีย
ครับ
พี่เนียกินข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้วฮะข้าวไหนไหนไอซีโร่ซีเป่าอะไรมึงอะ
ทองกาวทองกวาว
เหนือ
ห้าสี่ห้าครับ
ทองทองกวาว
ฮะฮะหัสเดิม
ไอ้บุญทิ้ง
ครับ
ไอซีโร่ซี
โยด้วยเฮียตลโย
มันตอบได้เหรอพี่
สวัสดีครับ
ได้เดี๋ยวถ้ากูอนุญาตหยอกหยอกหยอก
โอ้
ทองเปา
เกียวสวยไม่มีไอซีอยู่แล้ว
อ๋อนางเอกนะนางเอกใช่ไหมนางเอก
ดูประเด็นนะ
ไม่ใช่ควาย
ดูประเด็นดูประเด็นดูประเด็น
พี่เนียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่เข้าเข้าเข้าแบบกล่องเลยเข้าแบบกล่อง
สู้นะอยู่นะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
รวมครับรวมครับเข้าครับเข้าครับไปไปไปครับ
โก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 
ไอ้ลำไม้มีด
รำ
เข้าไป
เล่นอะไรไม้โอเค
มีดพี่มีดมีปะ
พี่ไม้ดีพี่ไม้ดี
ไม่มีเหรอไม่มีเหมือนกันพี่เนี่ยต้องย้อมผมสีดำดำมิดๆเลยพี่
ใช่
แล้วข้างบนมันขาวอ่ะ
ใช่
ตากแดดเยอะ
งอกงอกขึ้นงอกผมงอกอ่ะคิดเยอะช่วงนี้คิดเยอะเงียบทุกอย่างเงียบคิด
เราเล่นแก๊งผู้หญิงอะพี่แก๊งนั้นอะแก๊งแก๊งหลานๆพี่ป้าพี่อะ
เท่ก็เท่
เฮ้ยเฮ้ยเทพไม่ต้องง้างก็ได้มั้งฮะคำว่าเทพมันไม่ต้องง้างก็ได้มั้งเอออยากรับเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากรับเว้ยไอเหนือเฮ้ย
อยากรับต้องปากฉลาม
ให้ให้รับให้ดูไหมล่ะพ่อ
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ทีนึงรับดี
รับเหี้ยมันไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายขวามานะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเล่นเล่นเอาไอ้แบ่งขวาแบ่งซ้ายพี่พอแล้ว
โอเคครับ
แบ่งไปเลย
มาแล้วเข้ามาแล้ว
แบ่งซ้าย
ไปไปขวาดีกว่าเราเล่นขวาดีกว่าพี่น้องพ่อนี่เล่นขวาดีกว่า
ไอ้ซ้ายก็มีโคกันไว้ก่อนก็ได้มั้งปล่อยปล่อยเขาไปแค่ไม่กี่คนเอง
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ขึ้นไปตัดหน่อย
เจ็ดห้าแล้วเจ็ดห้าแล้วเจ็ดห้าแล้ว
เย้
ซ้ายก็มีไอ้เหนือ
กันเลยกันกันเลย
เขานู้นสองคนไหวปะอ่าอ่ะ
ไม่แยกสองคนนะ
นี่นี่ ไม่ไม่ไม่เขาแยกเขาแยกเขาแยกไกลยังไกลยังไกลยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เท่าไหร่ละ
ห้าสิบเปอร์
สวย
ซ้ายมา
เขาจะวิ่งมารู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวพี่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 เข้าไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อย
พี่ตัดพี่ตัด
หน่อยหนูอย่าอย่าอย่าใช้อาวุธอย่าใช้อาวุธพี่โอ้หนูหน่อยหมัดเปล่าอ่ะทำไมไม่ให้หนูหมัดเปล่านะ
ในนี้ไม่มีคำว่าครอบครัวเว้ย
หนูไม่ได้แบบนี้หนูหมัดได้ไหน
เข้าใจปะเข้าใจปะในนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว นั่นแหละ ในนี้ไม่มีคำว่าครอบครัวเว้ย
ทำไมไม่ได้หมัดเปล่าได้ไหมหมัด
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
เจอกันนะเจอกันนะครับผมกินข้าวก่อนทุกคน
ใช่ใช่รู้เรื่อง
เอาไม่ซ้อมข้างนอกเหรอดีแลน ดีแลนอย่าลืม
ไปจบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้มเขาก่อนดิพี่โต อุ้มเขาก่อนอุ้มก่อนไอตัวนี้แม่งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ใจร้ายมากนะใจร้ายที่สุดเลย
ทำไมทำงี้อะคะ
เราไม่ได้ไม่ได้ใจบ้านบ้านไปไม่ได้บ้านเปล่าอุ้ยท่านี้มันเป่าคุยเลยอ่ะหนูนอนหนูนอนนี่หนูนอนหนูนอนนี่มันเป่าคุยเลยมันจะไปเป็นม้าไม่มันนีหรือเปล่าม้าไม่มันนีเป่าคุยนะหนูนอนเป็นม้าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวม้าไม่มันนีเอาหนังเงือกลงไปในน้ำปุ๊บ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 โอ๊ย
ไม่สงสารหมออ่ะ
ไอ้ไม่สงสารหมอเลยหมอทักคนนี้ทำไมวะ หมอถ้าหมออยู่แบบเดียวผมหมอจะรู้ครับว่ามันเป็นยังไงนะหมอหมอต้องทำความเข้าใจผมเชื่อหมอชุบตรงนั้นน่ะหมอต้องรู้สึกแบบผม <laughs> และหมอจะยืนอยู่จุดจุดเดียวกับผมครับคุณหมอแค่นั้นครับ <laughs> ไม่สงสารหมอพี่หัด เมื่อกี้ผมเจ็บจี๊ดๆว่ะ
ทำไมอ่ะ
หมอบอกว่าหมอว่าไม่สงสารหมอเหรอ แต่ถ้าเกิดหมอยืนอยู่ตรงนั้นแล้วหมอจะรู้ว่ามันมันไม่น่าสงสารนะจริงๆ
ทำไม
หมอตัดทอ
หมอทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ฮัน
ว่าไงลิน
หนูบอกว่าขอวิ่งมาดูกล่องก่อนขอวิ่งดูกล่อง
มันไม่ได้ไงเดี๋ยวเขาหาว่าเราช่วยกัน
เลยก็แค่ขอดูกล่องไม่ได้เหรอ
ได้พี่อยากตีหัวไอรีน
ขอโทษนะ
อันนั้นป๊าป๊า
หมอ หมอเห็นเป็นผมไหมได้ยินเป็นผมใช่ไหม
อะไรคะ
ผมเลยเอาไปจุ่มตรงนั้นอ่ะมันพูดไม่หยุดเลยเข้าใจไหมครับคุณหมอ ผมเลยเอาไปจุ่มไว้ตรงนั้นอ่ะ
เอาไปเอาไปจุ่มไม่สงสารหมอเลยอ่ะ
อยู่ในมือหมอ
น่ะดูดูหมอ ดูดูความวุ่นวาย น่ะดูความวุ่นวายของมัน หมอเป็นไงเชื่อผมยัง ไอ้ที่ถ้ายังไม่หยุดกูจะจ้วงด้วยอ่ะ
ไม่จ้วงแล้วเพิ่งล่วงไปเอง
เห็นไหม
ไปไปอุ้มไปอีกรอบนึง
รู้หรือยังว่าทำไมผมถึงว่าไปทิ้งตรงนั้นหมอ ครับ เนี่ยแหละเนี่ยดูดู
ไงลูก
ยังไม่เห็นตัวแล้ว
ป๊าป๊า
คันหูไว้ที่แม่งหูแทบแตก ตีให้ตายอีกรอบเลย ไอ้ แม่งแทบแม่งอยู่นั่นแหละ แม่นี่เข้ามาอะดีตีแม่งเลยขี้ปั๊บล่วงเลยมาจบแค่นี้ ไปรถใครอ่ะเฮียคันเนี้ย เออ ถ่ายรูปผมหรือเปล่าครับ
เขาเหม่อค่ะพี่โนเนีย
อ๋อเหรอ เออนึกว่าถ่ายรูปพี่
ให้หนูถ่ายไหมคะ
ลงโซเชียล
ให้ก็ได้นะคะ
เอ้ย พี่ทรงตีนะเรียกพี่ตี
อะไรนะ
พี่เรียกพี่ตีใหญ่ แย่ แย่
ตีใหญ่
ใช่ตีใหญ่ เขียนว่า
ไปซ้อมที่ไหนอะคะ
ซ้อมที่บ้านนะนั่นพี่ก็นั่งอยู่บ้านนะพี่ไม่เคยไปที่อื่นเลยพี่ออกจากบ้านไม่ได้ช่วงเนี้ย ใช่มันแล้วแล้วรอบนี้มันน่ากลัวโอเค
ได้ได้เลย ป๊าป๋า
ไปแต่ทางกันดีกว่าทุกคน
ป๊าป๋า
ครับ
พยักโหล
ใช่ใช่จะห้าพยัก
สู้นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่ชอบสีบอล เฮ้ยแต่ทางเว้ยไปเว้ยเฮ้ย วู้ฮู้ แต่ลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ดาวแชทมาบอกว่าอะไร ไม่ต้องรีเลือดค่ะ ตอนไหนวะ สิบโมง โรบางนาครับด่วน ทีหนึ่งเฮ้ย เอ๊ะ สิบ พี เอ็ม นี่มันสี่ทุ่มมั้วะ เออ ไม่ต้องรีเลือดนะฮะ รวมบางนาครับด่วนคืออะไรวะ ไปรวมบางนาเหรอ